สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้ก็ อยู่น้ำต้นไม้สวยๆงามๆนี่นะครับพี่น้อง เห็นดอกมันงามก็เลยว่าพาพี่พาน้องเบิ่งโอ้ยแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย
พุ่นพุ่นพุ่นต้นพุ่นจะงามค่ะ
กำลังออกดอก ออกใบ แต่ก่อนบ่ใครออกหลายปานนี้เด้พี่น้องช่วงนี้ถือว่า อากาศมันดี เป็นลมว่อยๆคือยังฝนสิเบิดนี่ยามมื้อเช้านกเก็ดเว้นห้องแกดๆอยู่โอ้แม่นแต่น้อซั่นดอก พร้อมกับทีมงานครับ ระวังมีมีมีตู้กับ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่น้องไผ่
มื้อนี้สิมาอันหนึ่งกบสูตรสมุนไพรให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้านี่ตำ
หนึ่งกุบ
เชียง
หัวยิงไข่ครับบักพริกครับมีใบหูดมี
แม่นแม่น
ยอดผักยี่หุ่ม กับบักบวบ บักน้ำครับนี่แฟง ถ้าพี่ก็แม่น แม่น้องไผ่ครับกำลัง เล่งไฟอยู่ทางนี้ ว่าแม่น้องไผ่เฮ็ดหยังกินมันนะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผอีสานบ้านดงน้อยจ้ะ
สายเส้นสายเส้น
นี่สิแกงอันน้ำยากระปุ่นคือเก่าเหรอพี่น้อง
อืม ปลานิล
จ้ะ
ปลาท่าไก่
ปานนี้
พร้อมเห็ดตะพอครับพี่น้อง
ลูกลูกชิ้นปลาจ้ะ
อืม จะได้ก็มากินน้ำกันเลยครับ เพราะว่า ไป
นี่ตู้ตำเชียงปรุงเชียง สมุนไพรแล้วแล้วเด้อพี่น้องวันนี้กบแม่นี่ตู้เอียบอันเอาอัน
เดี๋ยวไปต้องขึ้นนี่บ่
เอาเกียร์เอา รสดีเอาผงชูรสน้ำปลาใส่ครบแล้วจ้ะ วันนี้ก็เลยสิเอาอัน เชียงสมุนไพรมาคลุก ให้มันเข้ากัน คนเข้ากันแล้วเด้อพี่น้องนี่เชียงเทศเชียงสมุนไพร หนึ่งกบสูตรสมุนไพรสมุนไพรเปิดปลานี่อันนี้ใบหูดหอมอันนี้ใบหัวจิงไข่จ้ะนี่ลำหัวจิงไข่ก็เอาใส่น้ำกัน
โอ้ มันจังหอมมีตัว
แม่น เอาลงหม้อแล้วเด้อพี่น้อง แล้วจังสิเอาอัน ผักลงที่หลังแม่นจังเอาบักบวบเอาบักอันน้ำเอาหยังลง
ผักงามนั่นยังเอาลงถึง โอ้ เอาเนี่ยก็มากิน หนึ่งกบสูตรสมุนไพรของมีตู้นะครับ เพราะว่าไปรุ่นเห็ดหยังน้อมื้อนี้เช้านี้ไปเบิ่งเดี๋ยวไปรุ่นภาพพี่พ่อน้องไปเบิ่งอีกทีนึงครับ
แม่นพรเด้อจ้ะเด้อนี่แม่พรเพิ่นอยากกินหนึ่งกบเพิ่นให้
ก็เลยสิหนึ่งกบสู่แม่พรกินทางอยู่ท่าพระพุ่นแล้วครับ
แม่นแม่พร แม่น
ปูครับพี่น้องไปรุ่นเห็ดบอล เอาปูไปยับออกจากหม่องทิ้งหน้าเฮานี่แหละครับเพราะว่ามาพักก่อน โอ้ยแต่ตัวใหญ่ๆเป่งๆพี่น้องเอ้ยดู ตัวใหญ่ครับนี่ เห็ดหอมไว้นี่นะครับนี่ ขยายขยายออกมา เดินหนีอีกหน่อย ไปเบิ่งข้างในมันครับ โอ้ยสิตำทำไมอยู่เลยนี่ เพราะว่าวัยรุ่นสิเฮ็ด กันแดดน้ำจังหน่อยเฮ็ด ก็ว่าทางซ้ายทางขวาทางหลังอันนี้ก็สิโปกอีกอยู่ครับนี่ทางนี้สิมี ผ้าสแลมลงไปอีกหน่อยผืนหนึ่งอยู่ ข้างหน้าสิเอาลงไว้ซ้ำประมาณซ้ำนี้แหละครับ แล้วก็เฮ็ดเปิดประตูอยู่ช่องนี้แหละครับนี่ ก็จังสิ เอาผ้าที่นั่นแหละครับถ้อยออกมาเรื่อยๆถ้อยทีละบ่อทีละบ่อก็จะมาลงไว้นี่ เกตประทันแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ จะได้เบิ่งติดตามกันเบิ่งว่า มันจะออกแม่แพร่พันธุ์บอกปูปัญหาเพิ่นเลี้ยงเลยสมา ออกแม่แพร่พันธุ์ดีแท้ซั่นเด้ ลูกสาวบอกให้ฟังเอาลองเลี้ยงเบิ่งเพียงละตุ๊ตู่ซั่นดอกตุ๊ตู่เลยก็สั่งมาให้พอเลี้ยงครับนี่ เอาน้ำใส่สำรองไว้ก่อน นะครับ ดูพี่น้องเอ้ยดอกไม้แม่นเป็นคักเป็นเนี่ย เป็นจังว่า สุกี้สุกี้พี่น้องเอ้ยดอกไม้งามๆนี่สิพยรุ่นก็เลยอยากพาพี่พาน้องเอามาเบิ่ง แต่ละคนก็มักอ๋ออ๋ออ๋อนี่เข้าไปแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ หมุนยิบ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 เข้าไปออกมาแล้วนะ ดอกไม้เป็นสุกี้สุกี้พี่น้องเอ้ยเห็นมันงามก็เลย พาพี่พาน้องเบิ่ง แต่ละคนบ่ต่างกันดอกครับเห็นดอกไม้สวยๆงามๆก็มักแน่บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงบ่ว่าสิเป็นผู้ชายเนาะมักเบิดพี่น้อง ไปรุ่นมักคือกันเห็นดอกไม้งามๆนี่ก็ละบ้าสนดอกเห็นของเพิ่นงามแท้ทุกคนน่ะอ้าจังได๋ก็ต้องเอามาปลูกให้ได้แม่นต้นนี้หยังต้นนี้หยังอยู่พี่น้อง ฮู้แล้วว่าเป็นต้นทองอุไรครับก็เลยซื้อมา ปลูกไว้ นี่แหละครับ งามครับงามก็เลยพาพี่พาน้องเบิ่ง เป็นถือว่าคักอยู่ นี่ครับ ไปไปถึงแม่น้องไผเอื้อนแล้วพี่น้อง พาส้มสวนส้มหัวดอกไม้งามๆอยู่ซั่นเด้
พี่น้อง
ปาดปานนี้
พอเดือดแม่แม่น้องไผ่ต้มเครื่องลงไปพร้อมกันเลย
มื้อนี้สูตรนี้บ่บ่
จังสิเอาขึ้นมาตำใหม่
มื้อนี้บ่ได้เปลี่ยนน้ำแม่นบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่เปลี่ยนน้ำจะเอาเอาน้ำนัวเลยมื้อนี้
เอา สายตรงเลยแม่นบ่ อืม บ่ทาดบ่ทาดบ่ทาดใหญ่ๆครับพี่น้อง
มื้อนี้ใหญ่
ต้มสิเปื่อยๆบ่ว่ามันคักอยู่เด้ เอาจะได้มากินน้ำกันเด้อครับ โคน เอฟ ซี ถามหาว่า เสี่ยงเมียงเป็นจั่งใดหนอบ่นะเพิ่นคือนอดเสี่ยงเมียงแล้วนะ <laughs> เสี่ยงเมียงเสี่ยงเมียงไปซ้ายไปนะ อยู่นี่ล่ะครับบอกเนี่ย บ่ทันมีหนูหาดอกอัน พี่น้องว่าซั่น ช่วงนี้ป้าเขาเขียวอยู่เสี่ยงเมียงบ่ทันได้ออกไปหาล่า กันเสี่ยงเมียงออกไปเราบ่ต้องห่วงเลยเห็นบ่ อืมสมฉายาครับเสี่ยงเมียงครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบักนมเย็นครับ นมเย็นนมเย็นหวัดดีก่อนนะ หวัดดีก่อนนมเย็น พูนพูน
ปวดสุรทาง
พูนแม่นบุคคลกลับไปนอนอยู่บนนี้น้ำเย็น เอฟซีถามหาว่าน้ำเย็นไปใส่นอนออยู่ซั่น หานอนซะบ่ล่ะ อากาศเย็นดีเห็นบ่ ยามคืนเขาสิได้นอนอยู่ในมุ้งครับกลางมุ้งเขานอนตั้งสามตัวแล้วครับเมื่อวานสิโคนน้ำเย็นกาแฟครับ ไปไปหาเบิ่งกาแฟบัดนี้ กาแฟ กาแฟ กาแฟวันดีก็เนี่ยกาแฟ กาแฟนั่น กาแฟนอนอยู่ท้องรถนี่พี่น้อง ล็อกเกียร์ล็อกเกียร์ไว้อยู่เด้อพี่น้องบ่ต้องห่วง ล็อกเกียร์ไว้อย่างดี บ่ลื่นบ่ไหลไปใส่ เอาพักผ่อนใส่ล่ะ เออ
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้า ไปธุระมา
อืม ไปตุลาตุลังเอา
สวัสดีน้ำแน่ วัยรุ่น สวัสดีครับ
โอ้ยถามว่าดีปันไม่ยี่ตัวเลยเว้ย
พี่น้องป่องปลายสุขุสุขคนครับมื้อนี้เป็นดาวซึ่งเนี่ยวัยรุ่น
เออ
เป็นออกซึ่งไหม
ฮะ ปลาตัวเอามาเจิมได้ไหม
สอง สองสั้นพุ่นน่ะ
เตี้ยปลาตัว
ว้ายมือแรกพุ่นแล้ว
เตี้ย
อ้าดอกไม้คืองามแต่วัยรุ่น
พูดก็ ไม่ว่างามไม่ว่าผ้าพี่ผ้าน้องมึงมีแต่ดอกใหญ่ๆ ก็บ่แม่นเว้าโฆษณานั่นซ้ายซ้ายขวาหัวท้ายดอกครับพี่น้องไปรุ่นเอาปุ๋ยเสกเกกมาสีดไว้ช่วงหนึ่งอยู่สองสองรอบครับช่วงช่วงที่มันทันได้ออกดอกล่ะมันสิเป็นย้อนปุ๋ยเสกเกกที่สีดบ่
สีใส่หยังก็งามมันว่าวัยรุ่น
แม่นสีสีเมียเมียก็งาม
อัน โอ้ยหัวกำลังสิเว้าวัยรุ่นเว้าก่อนซ้ำ
แต่ว่าสีดไว้แล้วครับนี่ก็เลยมันคือออกสีดทั้งสองต้นล่ะก็สิเป็นน้ำย้อนปุ๋ยนั่นก็บ่บ่ฮู้เขาจังไดก็
อันไปสีใส่หัวมันสิงามบ่เหรอวัยรุ่น
งามครับ
เจ้
อืม
มีตั้งแต่ใบพะนะ
หาซ้ำนี่ก็เอา
ฮะ
ไปเสียดกันของอันแม่อสมเฮาเนี่ย
โอ้โอ้สิไปลองเบิ่งอยู่
มีแต่ใบพะนะ
อืม
น้ำอสมไปตรวจลูกน้ำจ้ะ
ไปยังก่อน โอ้ว่าดิ
สิกลับมาทันบ่บุ
ได้ยินแต่เรา
พูดว่า
แม่น้องไผบอกอยู่ว่ามื้อนี้ฟ้าวกลับมาเด้อ
จมอยู่
ด
มี
ู
อันฝากไปตัวของหมู่อย่า
มีอัน
อืม
ของเจ้าของหลายที่อาย
เมนู
คือไปข
คนสิว่า
ความแองความองอันหลวงพ่อ
วบวง ไปขวบวงก็ไว้บ่ได้เด้อเตี้ย
ก่อนสิไปนี่ รอบเรือน
โอ้
จัดการแม่น้องไผเรียบร้อย
แต่ตัวบ่ขวบแองพร้อม
<laughs>
ความแอ้งพร้อมพี่น้อง
เห็นกระติกน้ำนี่ขวบหอดกระติกน้ำนี่ยุงเนี่ยเนาะโอ้ปวดบ่โลฮะ
ลาวานี่แม่ปู ลาวาอันดอกทองอุไรเราเป็นตะไบ
โอ้
ของแม่อสมนั่นน่ะ
เดี๋ยวต้อง
ต้นใหญ่ปานใดก็มีแตะใบพะนะ
ต้องต้องลองเอาไปสีดลองเบิงนี่ปูสีดสองเทียเด้ช่วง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 นั้นมันมันบ่ออกดอกหยังกับมันใบหูดบ่ใบมันกูนมันเขาเอิ้นหยังเป็นเพี้ยเป็นเพี้ยนั่นล่ะแล้วมันเลยมาสีด
เป็นหนอนเป็นหนอนเป็นแมงบ่งน้อยเป็นใบห่อๆน่ะ
แม่นใบขาวๆล่ะ บัดนี้ก็เลยเอาไปสีดสองรอบสองสองเทียห่างกันอยู่ประมาณสิบห้ามื้อ
จะมาสีใส่เมียเด้อเมียสิงาม
ฮึ
แน่
อยากจะบอกอยู่แล้วงั้นนี่
นะกำลังก็เอาละ
เอาสีใส่ข่อยจังหน่อยนะครับ
แม่นบ่สิบ่ซ้ำสีดยาฆ่าหญ้านะบ่เนาะ
โอ้ย
เหี่ยวลงเหี่ยวลงว่าติโอ้ยข้าปวดพวกเราพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดีพอค้าขายปลาครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามครับเมื่อนี้
ครับแม่ตู้ครับสวัสดีครับ
โอ้ไปได้หมานว่าไอ้ขายปลา
โอ้ยกับพ่อได้ขายอยู่ครับ มันบ่มีฝน
อืมอยู่ไสก็ไอ้บ้านไหม
อยู่พุ่นละครับบ้านยังน้อยพุ่นละยังน้อยยัง
บ้านย่างน้อยเตี้ย
มันแห้งมัน
ไงพุ่นละ
อืม
แรงเนาะ
โทษ
พอรุ่นเห็นยังน้อครับนี่
<laughs>
สวัสดีครับ โอ้เห็ดบ่เลี้ยงกบบ่เหรอ
มือ อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้อยู่ทางพุ่นก็มีแล้วนี่
เออ มือ
ครับครับครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งพอรุ่นเห็ดอันนี้ก่อน
จิจิงจ้ะ โอเคครับระวังง่วยเด้อครับ
ครับครับ
ยาขอบคุณเด้อบัดนี้ไก่คือเก่าติยา
น้ำยาปลานิลจ้ะ ปลานิลก็
ตามทหารเสือ
พอน้องไผ่น่ะเอามาฝากบ่ทันหมดอยู่พี่น้อง
เอาพี่น้อง
มาถือให้ยามา
กบเปื่อยเดี๋ยวเด้แม่มันสินเอาแย่งให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเอายาว่างมันก็ได้เออ
มาถือให้ ที่ เอ้ยหนึ่งกบสมุนไพรจะมาหอมคักแท้
หอมห่วยๆป่ะพี่น้อง
เนี่ย
มันนี่อันเมียตู้ที่เอาผักลงกบเปื่อยแล้ว อันนี้ผักอีหุ่ม
เอาลงเลยยา
ผักอีหุ่มเป็นยาได้พี่น้อง
สมุนไพร
ผักอีตู้ห้อยหนาอีกก่อนให้มันหอมๆอันนี้ก็อันบักน้ำน้ำเต้าอยู่โดมเฮานี่ล่ะ ให้กินหน่วยดีดีหน่วยกระดกดกซะแล้ว อันนี้ก็บวบบวบ ลูกสาวอัน
ตะไคร้หมอบ่ล่ะยา
โอ้นี่ที่หักก้อนเนาะคัน
ลืมหักติ
หักก้อนไปเนาะ
แม่มันกิน
ปลาแดกเฮ็ดเอง
ไปหาปลาอยู่อ่างทางระยองพุ่นล่ะแต่โดนโดนพุ่นล่ะพี่น้องเฮ็ดไว้ เป็นปีแล้วจั่งกิน
อืม เฮ็ดเองเด้พี่น้องปลาแดกแซ่บ
ปลาแดกแซ่บเฮ็ดอย่างสะอาดเลยพี่น้อง
ปลาร้านัว
บ่าวปุ้ยมาเด้อได้เวลาซิมแล้ว มาซิมเห็ดตะปอให้แหน่เด้อ
ได้ยินแต่คำนี้ละ
ยืนยืนเตรียมพร้อมพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดา
เอาเฮ็ดตะพอคือมีหูมื้อนี่
อ๋อ
มันเฒ่า
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
โอ
<laughs> ว่าแม่นว่า
้
เฮ็ดแต่พอรุ่นใหม่
มันเฒ่ามันกำลังอันนั้น
พี่น้องเฮ็ดตะพอมีหู
เอาไว้ ต้องสีนัวๆจักหน่อยเพราะว่า
หอมบ่พี่น้อง
ฮะ เอา ลุงรุ่นได้ไปปล่อยแล้วบ่
ไปว่ามาถือทุกภาพ
ไปเดี๋ยวเด้พี่น้อง
อืม
ไปปล่อยเรา
อืม
มันเงินใส่พะนะ
ครับไม่ยอด ครับแล้ว
ปลาเงินใส่พี่น้อง ไปปล่อยปลาตีทางนั่น
โอ
โอ้
ยอันนี้ก็สุก้แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ มากินน้ำกันเด้อหนึ่งกบ
มาเด้อ
เอามามาพี่น้องมาได้เวลากินข้าวแล้วครับพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็จะโอ้เนี่ยกินอย่างนี้ เนี่ยเนาะพวกเขามาเบิ่งใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่
หนึ่งกบสูตรสมุนไพรป่ะพี่รุ่น
หนึ่ง หนึ่งกบครับ
สมุนไพรอยู่
แจ่ว
แมงวัน
แดงๆน้ำยากระปุ้นครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮ็ดพอมีหู้พร้อม
อืมโอ้
มามา
มามา
เฮ็ด
แน่
จัดการ
พอเฒ่าพะนะบ่าวปุ้ยว่า
จัดหนักจัดเต็ม เป็นไงบ่าวปุ้ย
แซ่บครับ
อันนี้สีเซิบๆ
ถ้าได้ว่าแซ่บคักเด้
อืม
ก็เริ่มเริ่มเอาตัวซะก่อนนี่
สีเซิบ
เอฟซีมาจากทางย่างน้อยย่างใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพอดีมาขายปลา
ครับมากินข้าวน้ำกันครับ
แมน
พอรุ่นส่วนกิน
พอดี
ข้าวปุ้น
แมนก็เลยเอาปลาลงไปปล่อยสากลางทงเฮาบุญละครับพี่น้องเฮาเที่ย ย่ำจากไปไทยมากก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ก้อยได้เกี่ยวนี่จังน้อยสิสิเด้
ๆยองเส้นหมดแดงเนาะให้รุ่น
โอ้ยอยากจะบอกคือกันเรากันใส่ก้อยใส่หมดแดงนี่
เทียบความว่าอืม อันนี้แม่ไม่เฮ็ดใส่คาเซ่เนี่ย
เสียปั๊มเนี่ยมาเด้อเสียปั๊ม
เสียปั๊มเสียปั๊มเสียงเตยอยู่ใส่ประกาศด่วนเด้อมามาหาไปรุ่นไว้ไว้ในเด้อฝนแรงเด้อเหลือเกิน
มาเด้อน้องกายบลบือ ไปไปพ่ออยู่ตลาดนัดเอิ้นผมกินข้าวในเด้อเพิ่นนะ
บ่ระเบือ โอ้สนามงัว
เสียเปียกยังว่าเสียเปียก
ย่างตัว
เอาเอาผลมานำเด้อสามสาม
แห้งบ่
สามสามทหารเสียใหญ่น่ะชุดใหญ่น่ะว่าเตี้ย
กันหนูใจกัน
เสียงเตยเสียงเตยเสียปั๊มเสียเปียก
พันปลากับบอกเพิ่นน้ำเนี่ยแหละ
แมน
แม่พรมาเด้อมื้อนี้จัดให้เราเด้หนึ่งกบอ่ะ
หนึ่งกบ
แม่นครับ
เออว่าสิถามอยู่ว่าย่างน้อยย่างใหญ่นี่ ปลาลูกปลาพันปลา ของเจ้าของเองเลยบ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้เดี๋ยวมีคนอยากได้ไว้ไว้นี่ มีเบอร์โทรบ่
มีครับมีเดี๋ยวผมเอาน้ำบัตรให้ครับ
อ๋อ
บอกรถจัง
บอกบอกเลยเพียงจักบาท
มันจำเบอร์ของบ่ได้ มันเปลี่ยนเบอร์ไม่ดูครับ
เพิ่นไปอยู่เกาประเทศเกาหลีเนาะนี่ก็
ครับผม
เกาหลีก็โอ้ยมักว่าซั่นเบิ่งเบิ่งอีสานบ้านน้อย
น บ้านอยู่ก็นอนเบิ่งได้พอรุ่นแล้ว
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่เบิ่งให้
ส่งปลาเพิ่นก็ให้กินข้าวปุ้นน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่ามามากินน้ำกันครับแซ่บๆกันเด้อมื้อนี้
แซ่บๆน้ำกัน
อืม
เอาเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กาแฟ
บ่ปุ๋ยสดข้ามมันใหญ่ให้เบิ่งอะ
มาเห็นตัวจริงเราเป็นไดวะเตี้ย
เบิ่งแต่ในคลิป
หมายความ
กินมันจะแซ่บเด้อ
รถแข่งเบาปุ๋ยเลย
หนึ่งกบมันตัวเงี้ย
กาแฟเนาะลุงกาแฟกาแฟ
หนึ่งกบก็แซ่บแซ่บมาเด้อแม่พร
กินข้าวน้ำจิ้มงานเด้อมื้อนี้
หลายๆเด้อแม่พร
จัดหนักจัดเต็ม
กินเป็นโตเพื่อนน่ะช่องบ่าวปุ๋ยบ่ได้เด้
โอ้บ่ได้หรอก
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
อันดับแรกแหกมันเสียบตะขาตัวมันล่ะ
เด้อน้องสมอยู่สระบุรีโทรมาว่าหันว่าบอกอันน้องปุ๋ยกับบ่าวปุ๋ยเนี่ยเด้อขึ้นฮอดว่าซั่นอยู่สระบุรี
หลายๆเด้อจ้า กินฮอดแฟนคลับสุหมองสุบอนคือกัน
โทรมาก่อนที่กินข้าว
โอ้ประเดี๋ยวเจ้าคือฝีมือแต่ว่า
เอายัง
ต้องเขามาหา
ครับครับผมกินข้าวปุ้นผมกินแล้ว
แม่น้องไผ่แม่น้องไผ่เห็ดแก้ว
เจ้าโอ้เดี๋ยวนอนอยู่แซ่บ
แซ่บ
แค่นั่งลง
ไปละ
กบใส่เบ็ดติพอรุ่นใส่เบ็ดได้ติ
โอ้ยใส่เบ็ดโยนนี่ละ
น้องบอกเอาไว้นั่นของเขา
โคปันน้อยอยู่ค้ายากแน่อยู่ตัว ก็ได้สองตัวกับตุ๊ดตู่มันนั่นแหละ
อ้าว
หงบินต่ำกว่าไร
คุณแม่ก็อยู่โกสุมนะ
แม่แปร
แม่แปรมาเด้อแม่แปร
หัวปลานิ่มใช่ไหม
อ๋อปลานิ่นเห็นตาก็เลยเอา
มัน
หืม
โอ้แซ่บเนาะอุ่นไหม
ค่ะ
มันก็มีไงเด้อ
น้อง
เด้อนี่ผมเดียว
ผู้นี้ลงส่วนกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ผมกิน
เอาไหมมันกินเนาะ
นี่กบพี่น้องเอ้ยบ้านมันขายอยู่เด้อกับเจียวเจียวปลาแดกโตพร้อมจับหมุนไปหมุนมาอีก
อืมแลดออมถั่วอยู่
มาเด้อแม่แม่อ้อยอยู่หัวหิน
สิเว้านี่พี่น้องฟัง
อยู่ข้างทะเลมาเด้อ
พอแล้วรถขายปลาพี่น้อง
เนี่ย
เนี่ย
เหมือนแม่ขายปลาในตำนาน
ขายปลา
เหลือเหลือแต่ว่าท่านรถขายเตามาติ
อืม
อืม
ส่งมาให้ได้ดิมาหอดอีหลีละมือนี่
อืม
มาแล้วมาแล้วรถขายปลาพี่น้องเอ้ย
ขั้นที่ว่าหามื้อนั้นติ
แม่น
ปลาเลี้ยงปลาปล่อยพี่น้อง เหลือรถขายเตาเด้อ
อืม
โอ้บ่มีน้ำก็เรียนเร็วขนาดนี้
ครับบ่เด็ดเนี่ย
ตรงนี้มันแรงเนาะ
กลับบ้านเลยบ่ครับบัดเนี่ย
ครับเลย
เอาลงไว้หาเที่ยย่ำไปไทมาพอได้กินเนี่ยสันเดียบ่ปุ๋ย
แว่เบิ่งบ้านศาลาอยู่หม่องนั้นสิเบ็ดเขาเจ้าได้ปลาบ่
อืม
เบิ่งหาเทียได้มา
หาเที่ยเดี๋ยวมันมายามมึงลองมึงว่าติ
เห็นจิตปลาสวยมื้อนั้นโอ้ไปก็น่าสนุก
ว่า
หาเทียบ่มีหม่องลงจังได๋เนาะว่าสนุกคนหลายเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
เบิ่งอยู่ในคลิป
ช่วงนี้ก็จะอ้วนแล้วครับมันผลเนี่ยแล้ว
ถ้าใหม่ๆเป็นดึกก็ไปรุ่น
พอได้กินอยู่เนาะ
แปดสิบโลเลยเนาะไปรุ่นเนาะ
อืม
ผู้นั้นถือผู้นี้ถือ
เห็นเมื่อ
พอได้อยู่ได้กินอยู่
เตรียมท่องเที่ยวอยู่ เรื่องเด็กน้อยดิ
ทั้งลูกทั้งหลาน
นี่หน่อยกับมัน
โอ้ สารพัด
มันถือไหม
มันเดินนะหยุดนะพิษปล่อยปลาไปหลายแล้วเด้
อืมปีปีใหม่พอกันเด้อ
ใหญ่บ่ล่ะฮะ
ไง
เอออันบริษัทท่องของนายยุทธมาเด้อจ้าเมิดบริษัทนั่นล่ะ
อืม
มันเบิ่งอีสานบ้านน้องน้อย
กินนำกัน
หลาย
นี่ได้ซื้อนมผงมาให้มันกินเดี๋ยวกิน
เป็นหยัง
ต้องตามเลี้ยงปลายังไงไว้
อืมอนุบาลเดียว
ปั้นปลากับปล่อยให้แล้วดิ
อืม
เรื่องหัวอาหารปลาดุกก็ได้หัวอาหารกบก็ได้มาให้มันกินเป็นความยังไงเรื่องว่าซั่น
แม่น้องไฟซื้อมาไว้แล้วเป็นสอบ
อืมเอาอยู่หันจังห้อง
พ่อใหญ่เป็นผู้ใจ
วานเดียว
ตาน้ำตานี่
เฮาบ่ยากดอกหมกตากบกันน้อยๆตัวใหญ่
เห็นบ่ปลาคออยู่นั่นเตียว
พาแม่วันศิลไปอันหาบเอาปวกอีกก็
ได้ปวกพี่น้อง
ปวกอยู่เครื่องโคก
หาบปวกไม่ปลา
ประหยัดค่าหัวอาหารพี่น้อง
ข้าอยู่เด้อเตียว
ใครอยู่กินดีดี
แม่นอยู่
ของมันหากินยากเนาะบวกกันเลย
แม่น
น้ำเมื่อถ่วมปลาเขาไม่ได้กินดิพวก
ว่าแตะมันหา
จะได้ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบอละครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเช้านี้มื้อนี้ไพรุ่นครับพร้อมทีมงานพร้อม เอฟ ซี จากทางย่างหน่อยย่างใหญ่ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
เดี๋ยววันนี้สิบอกเบอร์โทรนะครับผู้คนอยากได้ปลาครับ ครับก่อน เอฟ ซี สิครับครับก็มีของฝากของตอน
ของฝากของตอน
ครับ
ก็มี
เพิ่นให้
โลโก้ของอีสานบ้านน้อยพร้อมเมยตัวเอา
อีสานบ้านดงน้อย
อัน
หมัก
บักบักน้ำเต้าอยู่โดมเฮาเด้อพี่น้องบักอัน
อืมฝากพ่อดีไป
บักทั่วมันเป็นเพียมันไหวจ้ะ
อืม
ก็เลยได้เอาแต่
บัดสิบ่
พ่อดีมีของฝาก
เอาอีหยังนำดอกแม่ตู้แล้ว
น้ำเต้า โอ้ยฝาก
อืม
ฝากโอ้ขอบคุณ
ฝาก
อืม
น้ำใจเล็กๆ
หลายๆครับขอบคุณ
เอาพร้อม
น้อย
หลายๆ
สติกเกอร์ครับนี่
ครับ
ๆน้ำใจเล็กๆ
ติดรถ
ติดรถเด้ออย่าไปติดหน้าผากแลนเด้อล่ะ
น้อยๆ จากอีสาน
ครับ
<laughs>
อ่ะ
โอ้ยดีดีดีครับมันดี
นี่แหละอ่ะ อาจจะผ่านไปผ่านมากอะ
อีสานบ้านดงน้อย
แวะมาเล่นน้ำ
ครับผม
สู่ผู้สุคนแหละครับบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลผู้ใดผ่านมาอยากคืออยากแวะมาเล่นกับมาได้ครับ หรือว่าหมู่ขายปลาขายหยังขายเตาก็ได้เนาะบ่าวปุ้ยเนาะ
เออเพราะนี่ละรถขายปลาพี่น้องในตำนาน
อืม อืมเออนี่แหละเตี้ย
นี่ละรถขายปลาของแท้
อืม เอาได้ก็ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ที่มาเยี่ยมมายามที่มาเล่น
เพิ่นก็ดีดีดอกมาหาพ่อรุ่นก็เลย
อืมได้ปลามาปล่อยพร้อมมื้อนี้
อืม
ครับ
ฝากของตอนบ่มีหยังหลายดอก
ไปไปรุ่นเอาปลาลงปล่อยไว้พ่อได้สู้
ครับผม
ของเล็กๆน้อยๆอยู่โดมเฮานั่นล่ะ
พี่สู้น้องเขากินครับ
เออผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาแวะเพิ่นรวดเพียสติกเกอร์
อาจังได้ก็ แมน อืม
ผมได้แล้ว
ครับ
ได้แล้ว เอาจังได้ก็เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับครับ
โศกๆมันๆอัน
ครับ
ครับ
สวนรถขายเตาก็ระวังแน่ล่ะ
<laughs> ไป
สำหรับพ่อรุ่นครับครับผมนะครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับป้า
สวัสดีครับ
ครับ
ปุ้ยครับ
ครับ
ครับ
ครับแม่ตู้ครับทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีครับ ไป
จ้าโชคดี
โชคดีโชคดี
ครับแม่วันศิลป์ครับ ครับ
ไป
ของฝากเล็กๆน้อยๆจ้ะ
อืม แกงวันวัน
ครับผม
ลวกจังหน่อยก็ว่ามันคักกันเด้
พี่เป็นหนึ่งหนึ่งเส้กบคือพอรุ่นพอ
สุด ครับมี
เตี้ย
รุ่นเฮ็ดดอก
ลวกกินกับผมก็แซ่บ
<laughs> โอ้ว่ามันคักกันเด้
ครับ
ให้โกให้โกเปื่อยซะ
อ่ะ
แม่น
อืม
ก่อนจังเอาลงมันจังนั่น
ครับผม
อืม
หวานดีแต่เบิ่งเบิ่งโลดผู้ปิด
อืมเบ้ยคักโพดเด้อยากจะบอกเลยว่า